สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับเกม The Last Haven นั่นเองค่ะ เย้ จริงๆมันอ่านว่า Haven นะคะ อ่ะ มันเป็นเกมสร้างฐานสร้างเมืองหลังโลกนิวเคลียร์ แล้วมันก็จะมีพวกสารกัมมันตรังสีที่ทำให้คนกลายพันธุ์กลายเป็นซอมบี้ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะกลายเป็นการปกป้องฐานจากซอมบี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือพอเราใช้ระบบของประเทศไม่ได้แล้ว มันก็จะมีการกระจายออกหมดหมู่ไปนะคะ เป็นหมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน มันก็จะมีทั้งหมู่บ้านคนอื่น แล้วก็กลุ่มโจรด้วยนะคะ เราก็ต้องระวังเรื่องของกลุ่มโจรด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราไปติดตามชมกันดีค่ะ ว่าเราจะรอดพ้นจากตรงนี้ไปได้ไหม ก่อนอื่นเราจะสร้าง warehouse กันก่อนเลยนะคะอุ้ยคนส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้เหรอ อยู่นี่กันเหรอ เราขอ ออกเกมนะคะ เนื่องจากว่า position ของตำแหน่งบ้านมันไม่ถูกใจเรานะคะ เราก็เลยเลือกที่จะสร้างใหม่ โอเค ตอนนี้ถูกใจแล้วค่ะ เอามา ก่อนอื่นเลยเราสร้าง warehouse กันก่อนเลยนะคะ ที่เก็บของนั่นเองค่ะ ตรงนี้ ต่อไปเป็น sawmill นะคะ เป็นที่ตัดไม้ อ่ะ ต่อไปเป็น stone cutter เดี๋ยวเราขอให้ทหารมารวมกลุ่มกันก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเอากลุ่มทหารเนี่ยไปสำรวจพื้นที่ข้างนอกนะคะ เพื่อเป็นการเปิด map นั่นเอง เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะ เกิดการแบ่งนะคะ ตอนนี้มี 9 คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แบ่งเป็น นี่หน่วย 1 นะคะ และนี่หน่วย 2 หน่วย 2 ประจำการตามจุดต่างๆ มานี่ค่ะ เดี๋ยวเราเอาหน่วย 1 มานี่ก่อน มาสำรวจเปิดพื้นที่อย่างน้อยก็เอาตรงแถวๆรอบบ้านให้หมดก่อนนะคะ ต่อไปเราสร้าง stone cutter กันดีกว่าค่ะ หาพื้นที่ที่มีหินเยอะๆนะคะ จะได้สร้างเยอะๆ โอเค แล้วก็เป็นเรื่องของ research นะคะ หาของนั่นเอง หาเลย แล้วก็เป็น greenhouse นะคะ นี่แถวนี้มีพุ่มไม้เยอะ จะได้มาหยิบเอาตรงนี้นะ ต่อไปเป็น Science Center นะคะ ที่สำหรับ การวิจัย วางไว้นี่ หน่วยหนึ่งเรา โต๊ะตรงนี้เก็บได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม โอเค วูดตรงนี้เก็บได้ หน่วยหนึ่งมานี่ค่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย หน่วย2ประจำการตรงนี้ค่ะ 1 คน ประจำการตรงนี้ค่ะ 1 คน ไปค่ะ หน่วย2ประจำการตรงนี้ค่ะ 1 คน ประจำการตรงนี้ค่ะ 1 คน ประจำการตรงนี้ค่ะ 1 คน หน่วยที่1มาเปิดแมปเลยค่ะ วิ่งเปิดแมป วิ่งเปิดแมป เราให้ทหารประจำการแต่ละจุดแล้วนะคะ เผื่อในกรณีที่มีซอมบี้เข้ามาบุกโจมตีหมู่บ้านนะคะ คนนี้เป็นหน่วย3จำการตรงนี้ หน่วย1มานี่ค่ะ หน่วย2อยู่นี่ คนหนึ่งตอนนี้คนหนึ่ง หน่วย1มานี่ค่ะ เปิดแมปเร็ว เปิดแมปเร็ว มาค่ะ มาค่ะ เราสร้าง construction ให้ครบทุกอย่างแล้วนะคะ พวกสิ่ง สาธารณูปโภค เพราะงั้นแล้วเราหวังว่าทุกคนจะมีงานมีการทำนะ แล้วก็ ขอให้ผ่านพ้นแล้วก็รอดจากวิกฤตตรงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ อ่ะ มานี่ค่ะ สำรวจหาไปเลยนะ เปิดแมปไปเลย รถ ไม่มีรถที่ขับได้บ้างเลยเหรอ พอลิเมอร์ เชื้อเพลิง มาเลย มาเลย ไม่มีรถตู้ที่ขับได้บ้างเลยเหรอ พอลิเมอร์ UM4 อ่ะ วูด อ่ะ ไม่มี ไม่มี เปิดแมปฮะ เปิดแมป อ่ะ เชื้อเพลิง armor armor โอเค หมดแล้วแหละ มานี่ UMP 45 มาค่ะ Polymer Armor Polymer Armor Armor ไปค่ะ เปิดแมปหารถตู้นะคะ จริงพวกนี้มีรถตู้ด้วยนะทุกคน รถตู้ให้ได้ขับกัน มันจะเปิดแมปไวกว่านี้ ไม่มี โอเค อ่ะ Science เราขอเลือกเป็น ตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราจะให้มันปลดล็อก Greenhouse Level 2 ค่ะ เฮ้ย ตรงนี้มีคนตาย1คน ใครตายอ่ะ หน่วย2ตาย1คนค่ะ ทหารเราจาก9คนเหลือ8โอเค โอเค วิ่งไป วิ่งไปนะคะ เปิดแมปให้ทั่ว เปิดแมปให้ทั่ว อ่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาเลย เจอรถตู้นะคะ อ่ะ ไป ไปเลย ไปเลย ไปค่ะ ไซแอนเปิดแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องของ อ่ะ ตัวบังเกอร์ มาค่ะ รถมาค่ะ รถมาค่ะ รถมา เปิดแมปค่ะ เปิดแมป มาค่ะ มาค่ะ ต่อ มาตรงนี้ มาตรงนี้ โอเค มานี่ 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 อ่ะ หน่วย2เกิดอะไรขึ้นคะ เกิดอาการป่วย ทหารเรา โอเค มา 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 มาตรงนี้นะ โอเคค่ะ ลงจากรถ หน่วยหนึ่งมาประจำการตรงนี้ค่ะ เราขอรวบเป็นหน่วย 3หน่วย 3 อันนี้หน่วย 1 หน่วย 3 คนหนึ่ง มาเฝ้าประจำการอยู่ตรงนี้ค่ะ แถวๆนี้ ส่วนหน่วย 1 นะคะ หน่วย 1 ก็อยู่แถวนี้ จากที่เราคาดเนี่ย มันจะชอบมาฝั่งนี้กันเยอะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราจะ research ต่อไป เพื่อเอาบังเกอร์มาให้ได้ค่ะ แล้วก็มาวางไว้ประจำจุดตรงนี้นะคะ เต็ม อุ้ย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น คนต้องการอยู่อาศัยเข้ามาเพิ่ม โอเค เดี๋ยวเราสร้างพื้นที่เพิ่มนะคะ แล้วก็ ที่อยู่ด้วย คนจะได้ป่วยน้อยลงนะคะ ประมาณ นี้ หลังหนึ่งอยู่ได้5คนนะคะ มี3หลังอยู่ได้15ยังไม่พออยู่ดี 15 20 25 30 โอเค ประจำการแต่ละจุดเรียบร้อยค่ะ มี ซอมบี้บุกยิงอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ยิงได้เนาะตัวเดียว โอเค ต่อไป สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ มาทำการ research เข้าใจไหม save เกม โอเคค่ะ ไปเลย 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 สร้างบ้านกันให้หมด โอ้หิวกันทุกคนเลยอ่ะ research อาหารก่อนเลยได้ไหมอ่ะ ต้นคัตเตอร์สร้างเป็นรีสอร์ท ตรงนี้ หาของให้ทั่วนะ เกิดอะไรขึ้น ไหนว่ามา ไม่ให้ออกไป มีคนไม่ชอบนะคะ ที่มีคนกลุ่มใหม่เข้ามา แล้วเขาต้องการประท้วงให้ออก ซึ่งเราไม่ให้ใครออกทางนั้นค่ะ สร้างเลย สร้างเลย แล้วก็ สร้างเลย หน่วยหนึ่งประจำการตรงนี้ไปนะ หน่วยสองมาช่วยตรงนี้หน่อยแล้ว เก็บให้หน่อย โอเค ไปเลย ไปเลย save save ไปฮะ เร่งเวลาแล้ว ของทุกอย่างยังโอเคอยู่นะคะ sawmill เหมือนต้นไม้จะตัดไม่ทันนะ เพราะการก่อสร้างบ้านที่มากเกินไปนะคะ เราจะไม่ให้ทุกคนอยู่เป็น homeless นะ เพราะว่า มันจะทำให้เขาป่วยนะคะ เวลาฝนตก เกิดอะไรขึ้นไหนว่ามา น่าสนใจ ขอ ตัวเจ้า Armor นะคะ เป็นชุดเกราะ ต่อไปคอปืน มีชุดเกราะ มีปืนใหม่ แล้วว่าก็โอเคอยู่นะ เอาเลย มีคนว่างงาน2คน มานี่เลย เฝ้าบังเกอร์ Research เดี๋ยวเราสร้าง greenhouse ต่อแล้วกันค่ะ ไปเลย ไปเลย มาหาของ หาเหล็ก หาหิน หาหินไปค่ะ คนว่างงานเพิ่ม อาหารก็จำเป็นเนาะ มา ช่วยกันหาของเรา อุ้ย อีก 51 ชั่วโมงนะคะ จะมีโจรมา อ่ะ ใครว่างงานอีกมาช่วยทางนี้แล้ว โอเค โอเค ช่วยกันหาหินหาแร่ไปนะ Sawmill โอเค Stone cutter มา เพิ่มงานให้ ไม่มีแล้ว อ่ะ เลือกหิน ต่อไป ต่อไป ตัวนี้ อ่ะ เลือกหินอยู่ อ่ะ อีเวนต์อะไรเกิดขึ้นไหนว่ามาค่ะ คนนี้เป็นไรอ่ะ ต้องการส่งออกไปสำรวจนอกแคมป์ ห่างจากแคมป์ไป 2 กิโลเมตร ไม่ให้ไปค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ บอกเลยว่าที่ออกไปไม่มีใครรอดกลับมา ส่งไป3รอดกลับมา2 ส่งไป2รอดกลับมา1 แถมไม่ได้ทรัพยากรด้วย ต้องระวังค่ะ ไม่เอา ไม่ให้ไปไหนทั้งนั้นค่ะ เซฟ มาค่ะ เราต้องป้องกันเมืองดีๆนะคะ วอลกำแพง มานี่มา สร้างกำแพงให้หน่อย จะได้เสร็จไวๆ Resource Station มาหากินเฮาส์นี่มา ไปค่ะ สร้างบ้านเรียบร้อยแล้ว ทุกคนตากฝนอยู่ในบ้านกันนะ ไม่ออกมา ตรงนี้ไม่ต่อกันใช่ไหมอะ เพลงระทึกมาก ให้ตายเถอะ โจรจะมาจากทางไหนยังไม่รู้เลย หน่วยหนึ่ง ดีที่วิ่งเข้ามาช่วย มาเยอะกันจริงๆเลย อยากสร้างบังเกอร์ฮะ แต่หินไม่พอ ไม่พอ มีคนว่างงาน คนว่างงานครับ 10 ปีพอน โจรคนเดียวเหรอ มาดิ หน่วยหนึ่งประจำการตรงนั้นไป มันจะมาตรงนี้ทุกคน มันจะมาประจำการตรงนี้ ขอเสียงเพลง โอเค โอเค เออ เออ หน่วย3ค่ะ ประจำการตรงนี้ค่ะ ให้หน่วย1ดูแลส่วนบนไปนะคะ หน่วย3ประจำการตรงนี้เลย มันมาแล้ว มันมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะตัวหนึ่ง โอ้ปืนดีเนี่ย มันจะมาตรงนี้ด้วยเหรอ เราเห็นเม็ดแดงๆอยู่ตรงนี้อ่ะ โอเค สู้กับโจรเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาหน่วย3หน่วย3มันบุกเข้ามาแล้วค่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนงานอย่าไปบวก ยิงเฮารับไหม อะไรรับ สโตนคัตเตอร์รับ ไปเลย หน่วย3หน่วย3อย่าไปบวกกับมัน อย่าไปบวกกับมัน เรียบร้อย ประชาชนเราตายไปคนหนึ่งค่ะ อย่าวิ่ง อย่าวิ่งเข้าไป อย่าวิ่งเข้าไป เอาใหม่เลย เราจะไม่ยอมเสียทหารหรือประชาชนไปสักคนนะคะ ไม่ยอม ไม่ยอมเด็ดขาด ทำการตรงนี้ต่อไปเลย อินเสิร์ตเสร็จแล้ว ขอเจ้านี้ต่อ กินเฮาระดับ2ก่อนค่ะ มาเร่งเวลาเลย จะว่าไงดีแถวนี้แถบเป็นของเราอะไรอย่างนี้หรอคะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยว่ามา ต้องออกไปสำรวจใช่ไหม อ๋อ มีคนไล่ให้ไป ไม่ให้ไปไหนนั่นค่ะ มาเลยมาเลย หน่วย3หน่วย1เฮ้ย หน่วย3หน่วย3หน่วย3มา อ่ะ เรียบร้อย ตายอีกแล้ว อย่างนี้เลย แบ่งทหาร หน่วย1หน่วย3มานี่ เดี๋ยวนี้เลย หน่วย1หน่วย3มา โอเค หน่วย1หน่วย3มีอยู่2อย่างละ2ใช่ไหม โอเค หน่วย1อยู่นี่ค่ะ หน่วย3 หน่วย3อยู่นี่ หน่วย1อยู่นี่นะคะ สร้างต่อไป นี่ค่ะ ต่อไป Research Greenhouse Level 2 ค่ะ ไปเลย ไปค่ะ ไปไป ไม่ได้ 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 ต่อไปหน่วย3ให้หน่วย2ป้องกันฝั่งโน้น แน่นหนา โอ้ย หนูลูกหนูอย่าไปบวกกับเขาสิ Armor โอเค ฝั่งนู้นก็มาเยอะนะคะ ฝั่งนี้ก็มี เราประจำการให้เรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ save อยู่ข้างบน มา ต่อค่ะ ไม่มีใครป่วยนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยทุกครั้งที่ฝนตกจะมีคนป่วยนะคะ แต่ว่ารอบนี้ไม่มีนะ เพราะว่าเราสร้าง homeless ให้ทุกคนครบแล้วนะคะ โอเค โจรบุกมาจากฝั่งข้างบน มา2คนซะด้วย เอาไปสิ เรายังรวยอยู่ เอาไปได้เลย ต่อค่ะ แลกอะไรได้ก็แลกไปค่ะ Stone Research Greenhouse Level 2 มาแล้ว Greenhouse Level 2 Greenhouse อยู่ที่หนึ่งอยู่ตรงไหนฮะ อยู่นี่ เอ เกิดอีเวนต์อะไรขึ้นครับ ไม่ให้ไป เอาเลย เอาให้เต็มที่ save save วน ไปค่ะ เดี๋ยวถึงวันที่ 10 เดี๋ยวเราจะขอหยุดไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเป็นพิเศษมากนะคะ เดี๋ยว มีอะไรอีก ก็จะมาบอกกันนะคะ เผื่อใครสงสัยสามารถทักถามได้เลยค่ะว่าต้องการรู้ในส่วนไหนนะคะ ทุกคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะว่าทำไม Greenhouse นะคะ เราต้องรีบอัพเป็นเลเวล2นะคะ เพราะว่าช่วงประมาณ วันที่ 12 14 นะคะ อุณหภูมิจะลดลงเรื่อยๆจนถึงฤดูหนาว มันจะเป็นฤดูหนาวนั่นเองค่ะ แล้ว Greenhouse level 1เนี่ยค่ะ มันจะปลูกไม่ได้ นะคะ เราต้องใช้เครื่องทำความร้อนให้ด้วยค่ะ เพื่อให้ตัวพืชเนี่ยยังเติบโตได้ต่อไป เพราะงั้นนะคะ เราก็เลยใช้ Greenhouse Level 2 ซึ่ง Greenhouse Level 2 มันใช้เชื้อเพลิงอย่างโคนะคะ มันใช้นะ เพราะงั้นก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ จนกว่าจะสร้างสิ่ง เดี๋ยวเราจะสร้าง House ต่อไปนะคะ เป็น House Level 1 นะคะ เพราะว่าที่อยู่แบบนี้นะคะ มันอยู่ไม่ได้นะในหน้าหนาว มันไม่ทำความร้อนให้นะคะ อ่ะ ไหนว่ามา ต้องการอะไร อ๋อ มาเลย แหม กำลังต้องการกำลังคนเลยครับ ไหน มีใครว่างงานอีก โอเค Greenhouse อยู่ได้ถึง 10 คนนะคะ เพราะงั้นจะสร้างประมาณสัก 5 หลัง เอ๊ะ 50 4 5 หลัง 10 1 2 3 4 5 6 5 6 30 มันต้องมี homeless แต่ว่า เดี๋ยวรอก่อนนะ อย่ารอ research บ้าน เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว ส่วนตอนนี้ก็วันที่ 10 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นพิเศษนะคะ แถมเรื่องการยิงปืนที่ทุกคนได้ยินอยู่นะคะ เป็นเรื่องปกติมากเลยทุกคนที่เขาจะยิงกันอ่ะ งั้นไม่ใช่เรื่องที่แปลกนะคะ เราไม่ต้องตกใจนะ โอเค ตายแล้ว แล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ